นะครับ ที่ บินจากประเทศอังกฤษนะครับเมืองลิเวอร์พูล นะครับพี่น้อง นะครับมา ทำความสะอาด นะครับ หม่องเก็บกระดูกนะครับ ของภรรยาที่เป็นที่รักที่เสียชีวิตไปหลายปีแล้วแต่ก็ยังบ่ลืมนะครับยังกลับมานะครับยังกลับมา ทำความสะอาดให้เมีย มา กวาดมาเช็ดมาถู นะครับหม่องเก็บกระดูกเมีย นะครับตั้งที่เสียชีวิตไปหลายปีนะครับเจ้าตัวก็เพิ่งผ่าตัดลิ้นหัวใจอยู่ต่างประเทศ นะครับ กลับมานะครับ เพิ่นบ่มีลูกนำกันแม่นบ่
บ่ มีแต่ลูกเมีย
มีแต่เมียมีแต่ลูกติดนะครับแต่ไม่ได้มีลูกด้วยกันนะครับ
I
ไทยไลฟ์เมืองไทย
ไทยแลนด์
Oh, I love Thailand. Yeah, love. Yeah.
เจ้าไปคุยกับเราดู
ผมก็อายคนดิ
ผมมอง ท่านลอง
ตายอะไร
เมียตายได้หลายปีแล้ว
เมียตายได้4 ปีแล้วครับ
เนี่ยมีบัตรนี่บ่
แม่นครับ
เมียเราเสี่ยง
คือสมรผสมสี
สมศรี
ครับเมียตายได้4 ปีแล้ว
อ๋อ
แต่มาเฮ็ดให้ทุกปีแล้วก็จะเฮ็ดบุญให้ทุกปีสิเอาข้าวสารอาหารแห้งมาเฮ็ดบุญให้
อ๋อให้เมีย
ให้เมีย
เมีย ปีกายนี่บ่ได้มา
ไปหาหมอ
Last year you go to medical, right?
Yeah.
ไปผ่าหัวใจ
ตัวเรา
ลิ้นผ่าลิ้นหัวใจมา กับปีกายเลยบ่ได้มาเลยมาปีนี้หัวก็เห็นหมู่บ้านนี่ หัวก็มาครับ
อ๋อ คิดถึงเมียไหมครับ อันนี้ คืออะไรนะไว้บอก
อยู่คิดถึงเมียไหม
คิดถึงเมียไหม
See,
อะไรนะ
You love
yeah.
someone, right?
I not do this if I know.
อยู่ด้วยกันมากี่ปี
คือเราว่า เมียคนนี้สิเป็นเมียคนสุดท้ายของเรา
ตัวจะเป็นเมียคนสุดท้าย
แม่น Final, final, right? Final.
Final.
อยู่ด้วยกันกี่ปีกับเมียคนนั้น
How long you stay with someone?
I knew her. Lived together for about 2 years.
2 years.
But I knew her for about 7, 8 years. I met her before I come.
เราเป็นอย่างไต อ๋อ
มะเร็ง ตับกินเหล้า
เรา
She drink too much, right?
Drink too much. Could not stop her. Every year till she died, I come back.
ทุกปี แกจะกลับมาตั้งแต่เมียตายแกจะกลับมาทำความสะอาดนี้ให้แกให้เมีย ทำความสะอาดบ้านแล้วก็เปลี่ยนดอกไม้
บ้านเมียแกอยู่นี่มีไหม
อยู่นี่ครับ
แล้ว
แกทำบ้านให้ลูกที่ติดกับเมีย
เมีย
ทำบ้านให้ แกก็อยู่นี่แหละอยู่บ้านหลังนี้แหละ
อ๋อ อ๋อกลับอังกฤษอีกตอนไหนถามไป
When you come back to England?
I leave here number 8.
Number 8 วันที่ 8
Then I've got about 5-6 days in Pattaya, just for relax.
สิไปอยู่พัทยาอีก5 ถึง 6 มื้อครับ แล้วก็จะกลับ
Then go back England.
อังกฤษ
ไปทำงาน อะไรอยู่ที่นั่นถามไปอะไรเนี่ย
Back England บ่ได้เฮ็ดงาน
ไม่ได้เห็นงานกินบำนาญเนาะ
Flower, I only buy yesterday,
ผมเอา
but I go back Bandung tomorrow.
ได้ทานแม่เราทาน ได้
Before I go home,
อันนี้ไปซื้อมาเมื่อวาน
I make fresh.
บัดมื้ออื่นสิไปบ้านดุงก็สิซื้อมาเปลี่ยนใหม่
โอ้ถ้าอยู่นี่เมื่อใดก็คือสิซื้อมาให้ทุกมื้อ
แมน แมนครับ แมน
I make fresh flour tomorrow.